สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรสองตัวล่างนะครับเก้าชุดตรงๆนะครับผมก็เป็นสูตรใหม่ที่ผมเพิ่งจับขึ้นมาในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ ก็จับจากสูตรหลักสิบล่างที่มันเข้ากับหลักหน่วยล่างนะครับก็เลยเอามาลงพร้อมกันเลยครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาลงหลายสูตรนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรใหม่ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ ตัวเลขไหนจะมานะครับก็ไม่มีใครรู้นะครับผมอยู่ที่ใครชอบสูตรไหนก็ก็จับเอานะครับสูตรนี้ก็เป็นสูตรหนึ่งนะครับที่ผมชอบอยู่นะครับก็เลยจับจับชุดให้เลยนะครับ เผื่อใครอยากจะได้เอาไว้ไปซื้อสลากนะครับก็มีแค่เก้าชุดเท่านั้นนะครับ มาดูวิธีการคำนวณทั้งสองสูตรนะครับสูตรที่หนึ่งจะเป็นสูตรหลักสิบล่างสามตัวนะครับวิธีการคำนวณทั้งสองสูตรก็ไม่ได้ยากนะครับ สูตรที่หนึ่งนี้หลักหมื่น บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่สองนะครับบวกหนึ่งคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกหนึ่งสูตรนี้ผมก็เคยให้ท่านผู้ชมดูไปแล้วในงวดก่อนแต่ยังไม่ให้ดูวิธีการคำนวณนะครับก็รอดูว่ามันจะเข้าหรือเปล่าผลปรากฏว่ามันเข้านะครับ ส่วนสูตรหลักหน่วยนะครับใช้หลักร้อยบนบวกหลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกหกนะก็บวกยะบวกง่ายๆนะครับ มาดูสถิติย้อนหลังที่ทำไว้นะครับย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออกศูนย์เก้านะครับ หลักสิบล่างเนี่ยคำนวณได้แปดเก้าศูนย์หลักหน่วยล่างคำนวณคำนวณได้สองสามเก้านะครับออกศูนย์เก้านะครับ หลักสิบเข้าเลขศูนย์หลักหน่วยเข้าที่เลขเก้า ถ้าท่านผู้ชมเอาไปจับคู่กันนะครับมันก็จะได้เก้าชุดตรงๆนะครับ ก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้านะครับ งวดถัดมานะครับออกสามศูนย์นะครับหลักสิบ เลขสามหลักหน่วยเลขศูนย์ ก็จะได้ชุดหนึ่ง ตรงๆนะไม่ต้องกลับ งวดถัดมานะครับเลขท้ายสองตัวล่างออกหนึ่งหก หลักสิบเลขหนึ่งหลักหน่วยเลขหก ก็จะถูกอยู่ชุดหนึ่งนะครับ งวดถัดมาเลขท้ายสองตัวล่างออกหกสองนะครับหลักสิบล่างเข้าที่เลขหก หลักหน่วยล่างเข้าที่เลขสอง สูตรนี้เป็นสูตรที่ผมเพิ่งจับมางวดนี้เป็นงวดแรกนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมเข้ามาดูที่หลังเดี๋ยวจะมาบอกว่าแม่นหลังหวยออกนะไม่ไม่ได้นะครับเพราะว่าสูตรนี้เพิ่งจับขึ้นมาใหม่นะครับ โดย ส่วนตัวก็ไม่ทราบเหมือนกันแหละตัวไหนจะมานะครับงวดถัดมานี่ออกหนึ่งหนึ่งนะครับ เลขหนึ่ง เลขหนึ่งนะครับก็เข้าทั้งสองสูตรนะครับ งวดถัดมาเลขท้ายสองตัวล่างออกหกเจ็ดนะครับหลักสิบเลขหก หลักหน่วยเลขเจ็ด งวดถัดมานะครับเลขท้ายสองตัวล่างออกเก้าหนึ่งนะครับหลักสิบล่างเข้าที่เลขเก้า หลักหน่วยล่างเข้าที่เลขหนึ่ง แล้วก็งวดล่าสุดนะครับเลขท้ายสองตัวล่างออกสี่หกนะครับ หลักสิบล่าง เลขสี่หลักหน่วยล่างเลขหกนะครับ งวดที่ผ่านมาในหลักสิบล่างผมก็เลือกไม่ถูกนะครับหลงทางนะครับ สูตรสอง สาม สี่นี่ก็ชี้ให้ดูอยู่นะครับแต่ไป ไป เอาที่เลขสองนะครับเลยไม่ถูกนะครับงวดนี้เอาใหม่นะครับงวดนี้เอาใหม่ เดี๋ยวจะมาคำนวณ ทั้งสองสูตรงวดใหม่นะครับ ว่าจะได้เลขอะไรนะครับสถิติย้อนหลังก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดงวดนะครับก็ไม่มากไม่น้อยนะครับ มาดูงวดใหม่นะครับมาดูตั้งแต่สูตรที่หนึ่งก่อนหลักสิบล่างจะได้เลขอะไรนะครับ ใช้ หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นเลขสอง มาบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขหก แล้วบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่สองเลขศูนย์ สูตรจะบวกหนึ่ง บวกหนึ่งคงที่นะครับจะบวกหนึ่งคงที่ก่อนนะครับ สองบวกหกได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า ได้เลขเก้า ก็จะได้เลขเก้าตัวแรกสูตรมันบวกไปทีละหนึ่งนะครับ บวกหนึ่งบวกหนึ่งดังนั้นก็นับเพิ่มไปเลยนะครับเก้าก็ ศูนย์หนึ่ง ดังนั้นหลักสิบล่างสูตรนี้จะได้เก้าศูนย์หนึ่ง จะได้เก้า ศูนย์หนึ่ง ตัวไหนจะมานะครับ สูตรนี้ ผมเคยลงให้ท่านผู้ชมดูไปงวดก่อนอยู่ครับ นี่งวดก่อนผมก็ชี้ให้ดูนะผม ไปทำชนไปที่เลขสองนะครับ เลขสองนะครับ หมายตาไว้นะครับผลสุดท้ายไม่มานะครับ มันมาออกที่ เลขสี่นะครับสูตรมันเข้าที่เลขสี่ในตำแหน่งสิบล่าง งวดนี้ มันได้ เก้าศูนย์หนึ่งนะครับเก้าศูนย์หนึ่ง นี่สูตร ที่หนึ่งนี่มันหลุดไปนะครับ ไม่เข้าแต่ผมก็ลองคำนวณดูแล้วมันได้หกเจ็ดแปด แต่ก็ไม่รู้จะกลับเข้ามาเดินไหมนะครับเพราะว่าตัวเลขมันไม่เหมือนกันนะครับสูตรนี้ที่หลุดไปได้หกเจ็ดแปด ส่วนสูตรที่ยังเดินได้เก้าศูนย์หนึ่งนะครับวิธีการคำนวณนี่ก็นี่นะครับ เหมือนกันนะครับ เอาหลักสิบล่างข้อมูลก็มาจากสูตรนี้นะครับ ที่เคยลงให้ดู คราวนี้มาดูหลักหน่วยก่อนนะครับ หลักหน่วยล่าง หลักหน่วยล่างในสูตรที่สองนะครับ วิธีการคำนวณนะครับ ใช้หลักร้อยบนนะครับหลักร้อยบนนี่เลขแปด บวกหลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่งนับเลขเก้า เออ บวกกันแค่นี้นะครับ ง่ายนะครับ <laughs> ไม่ได้บวกอะไรยุ่งยากนะครับ บวกแค่สองหลักนะครับ แปดบวกเก้าได้สิบเจ็ด ได้เลขเจ็ดตัวแรก สูตรบวกหนึ่งบวกหก บวกหนึ่งบวกหก เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกหกได้สิบสี่ ได้เจ็ดแปดสี่ เจ็ด แปดสี่นะครับ ถ้านำทั้งสองสูตรมาจับคู่กันนะครับ ก็จะได้ เก้าศูนย์หนึ่ง กับ เจ็ดแปดสี่ เก้าเจ็ด นะครับ เก้าแปด เก้าสี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์สี่ นะครับ แล้วก็หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด ตัวสุดท้าย หนึ่งสี่ ก็จะได้ทั้งหมด เก้า ชุดตรงนะครับ ท่านผู้ชมก็ลอง นำไปพิจารณาดูนะครับว่าชอบหรือเปล่า ถ้าไม่ชอบ ก็ผ่านไปก่อนนะครับ รอดูสูตรที่ตัวเองชอบนะครับ หรืออาจจะเลือกแนวทางสูตรใดสูตรหนึ่งไปใช้งาน หรือเอาไปจับคู่เองก็ได้นะครับ ท่านใดไม่ชอบหลักหน่วย ก็อาจจะเลือกเฉพาะหลักสิบล่าง เก้าศูนย์หนึ่ง สูตรของผม เอาไปจับกับสูตรหลักหน่วยล่างที่ท่านผู้ชมมีนะครับ หรือถ้าไม่ชอบหลักสิบล่าง อาจจะชอบหลักหน่วยล่างก็เลือกหลักหน่วยล่างไปนะครับ คือแนวทางมัน ไม่ได้ตายตัวนะครับว่า จะชอบตัวไหน คือท่านผู้ชมถ้าชอบสูตรไหนก็เลือกเอานะครับ สูตรนี้เป็นแนวทางที่ ผมทำไว้แล้วก็ มันเดินอยู่นะครับ ก็เลย นำทั้งสองสูตรมาจับคู่กันนะครับ แต่จะมาหรือเปล่าในงวดต่อไปนี้ก็ต้องรอดูนะครับ หลักหน่วยล่าง เจ็ดแปดสี่ นะครับ เป็นข้อมูลเก่าที่ผมทำไว้นะครับ ทำไว้อยู่ประมาณ เก้า สูตรนะครับ เก้า สูตร มันมีสูตรนี้แหละที่เหลือรอดนะครับ เพราะว่าสูตรอื่นเนี่ยหลุดหมดนะครับ นี่หลุด ไม่มีเลขหก นะครับ นี่สูตรอื่นจะไม่มีเลขหกนะครับ ในตำแหน่งหลักหน่วยมีสูตรนี้ที่ยังเข้าแล้วก็ได้เจ็ดแปดสี่ ก็เลยเอามาจับคู่กันกับหลักสิบล่างนะครับ นี่ก็เลยเอามาจับคู่กับสูตร เก้าศูนย์หนึ่ง สูตรนี้ แต่จะมาหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้องไปรอดูในวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับ ถึงจะรู้คำตอบ ผมก็ลงให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ เผื่อใคร อยากจะได้สองตัวล่างชุดสองตัวไปซื้อสลากเนี่ยผมก็ลองจับให้ดูนะครับ ตัวเลขก็ ก็สวยอยู่นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ส่วนสูตรอื่นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทยอยลงให้นะ สูตรคำนวณนี่ก็มีเยอะหลายสูตรนะครับ ดูก็อาจจะงงตาลายเหมือนกันนะครับผม แล้วแต่ใครชอบนะครับ สูตรไหนเนี่ยเลือกเอานะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับ สวัสดีครับ